ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
วันนี้ได้ยอดสรุปที่มาร่วมสร้างห้องน้ำนะคะ ตามสายดังนี้นะคะ สายนางชิชยาธรรมชาตินะคะ พร้อมบุตรธิดาและครอบครัวและคณะจาก การเคหะและตลาดโรงเกลือเป็นเงินทั้งสิ้นรวม 7,000 บาทนะคะ สองสายนายมนพิเศษลำเจียกเทศพร้อมบุตรธิดาและครอบครัวและคณะ จากประเทศบาเลน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 11,000 บาทถ้วน 3 สายพันจ่าเอกวันชัยธรรมเจริญดี พร้อมครอบครัวและคณะเพื่อนๆเบญจมารุ่น 84 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 20,820 บาทถ้วน 4 สายนางสาวสายลุงพร้อมคณะและครอบครัว เป็นเงินทั้งสิ้น 4,200 บาท 5 สายนางบุญชิ้นดวงมาลาพร้อมครอบครัวและคณะเป็นเงินทั้งสิ้น 500 บาท 6 สายนางสาวอัญชสาคงต่วนพร้อมครอบครัวและคณะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 4,700 บาทค่ะ ยังไม่ได้รวมยอดทั้งหมดนะคะ แจงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรวมยอดทั้งสิ้นแล้วจะ บอกให้ทราบอีกทีค่ะ
โอเคครับโมทนาสาธุ
ค่ะ คุณเอาเลยรวมยอดมา
มีเท่าไหร่บ้างว่ามา
7,000 11,000
เร็วๆหลวงพี่คอยนานแล้วนะครับ หลวงพี่ใจร้อนนะ เดี๋ยว
ที่จริงไอเนี่ยยอดเพื่อนเนี่ยน่าจะ21,000
เอาเร็วสิเร็ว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 
เอาเร็วเร็วเร็วหลวงพี่ติดกิจนิมนต์ในโบสถ์ด้วย
ถ่าย เดี๋ยวเขาจะติด
11,000
ไม่ได้ก็ให้รอหลวงพี่ออกมาก่อนแล้วก็ถวายจบ
ไปยัง 20820
ประธานสมศักดิ์อยู่มอเตอร์เวย์แล้วนะคะ
4,200
<laughs> รถติด
กะเพรา กะเพราบอยไม้ใครไม่รู้วะ
4,200 500
เขาโอนมาเขาเอาไปแล้วทำบุญไทย
4,700
ก็ไม่รู้กูจะไม่รู้ทำคุณอะไรดิ
แต่ต้อง
ไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ก็เอา
เอา
220มา
รวมยอดทั้งสิ้นนะคะ รวมยอดทั้งสิ้น 48,220 บาทค่ะ
บอยไม้
มีใครจะเพิ่มเติมให้ครบ 50,000 ไหมคะ มีใครเพิ่มเติมเติมช่วยกันเติมค่ะ
อ่า
อันนี้เราต้องต่อยอดให้ครบ 50,000 แล้ว ใครจะต่อมาเร็ว
พระอาจารย์ไม่ว่างแล้ว
เร็วเร็วพระอาจารย์จะนั่นแล้ว
ขาดอีกเท่าไหร่
เร็วเร็ว
ขาดอีก 50,000แล้ว
พระอาจารย์อยู่ตรงไหนคะ
โดยไปเดี๋ยวลงโบสถ์ลงโบสถ์
อยู่นี่แหละเนี่ยนั่งถวายตรงเนี้ย ตรงนี้เลย
พระอาจารย์อยู่
ตรงไหนฮะถามอาจารย์
เร็ว
50,000ในลุงขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยมึงคิดมึงไม่ช่วยกูเลย 50,000
เอาร่วมสมทบเพิ่ม เอาให้ครบ
เอาให้ครบ50,000ค่ะ50,000ลบ48220 1,780ค่ะ1,700 1,500ลบพันขาดอีก1,780อันนี้ได้มา1,500แล้วเหลืออีก280มีไหม280
อ่า
อนุโมทนาสาธุรวมเป็น50,000 280
280อ้าว
รวมเบ็ดเสร็จ
220
ตังค์ไงรู้ ขาดเนี่ยขาด
เอาร้อยเดียว เกินไปแล้ว เกินไป20 บาทแล้ว50,020ไป
รวมทั้งเสร็จเป็น รวมทั้งสิ้นเป็นทั้งหมดเท่าไหร่
50,000 ถ้วน
เป็น 50,020 บาท
เริ่ม
ว่าไง
ยอดทุนเท่าไหร่นะ
20820
เอาใบที่ปริ้นมา
520โอเค
อันนี้ให้ติ้งมาให้
20820เงี้ยกูจะมานั่งคิดกูว่ากูถูกไหม
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอก
เพราะมึงใส่ไม่ครบอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวมาเติมเดี๋ยวโอนมา
มึงใส่นี่ไม่ครบ
ในชื่อนี้เนี่ยเหรอ
ไปทำบุญอันนี้อาศัยเอา
เออเพราะว่า คนที่นั่นมามึงไม่ได้
ซองใหญ่ 4,200
เอาเร็ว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 
อ้าว
คนพิเศษ10,000อันนี้รวมไปเลย
เร็ว
ขอซองขาวอีกอัน เท่าไหร่ก็ไม่รู้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 8,800 8,800สายพิทยา